คือประเทศไทยเนี่ย ได้มีการขับเคลื่อนนโยบายควบคุมยาสูบนะคะ แล้วก็เราได้ตั้งเป้าไว้ว่าเราจะ3ลด3เพิ่มนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขที่ประกาศในปี 55 ไปตั้งแต่ เมื่อหลายปีที่แล้วนะคะ 3ลดลดอันแรกคือลดผู้เสพหน้าใหม่นะคะ อันที่2ลดผู้เสพรายเก่า อันที่3ลดการได้รับควันบุหรี่มือสองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ3เพิ่มเนี่ย ตอนนั้นก็ได้มีการวิเคราะห์ว่าจะทำอย่างไรถึงจะไปช่วยลดการบริโภคยาสูบได้เนี่ย3เพิ่มอันแรกคือเพิ่มอันที่1คือกลไกการป้องกันการแทรกแซงจากธุรกิจยาสูบนะคะ หรือเป็นไปตามมาตรา 5.3 ของกรอบอนุสัญญาว่าด้วยการควบคุมยาสูบขององค์การอนามัยโลกนะคะ เพิ่มอันที่2เนี่ยก็คือเพิ่มผู้ขับเคลื่อนระดับจังหวัดและก็พื้นที่ การพัฒนาศักยภาพนักขับเคลื่อน ระดับจังหวัดที่เราทำมาหลายๆรุ่นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการเพิ่มผู้ขับเคลื่อนระดับจังหวัดและพื้นที่นะคะ ถัดไปก็คือว่าเราก็อยากจะเห็นนวัตกรรมควบคุมยาสูบ เพราะว่าการควบคุมยาสูบเนี่ยมันไม่หยุดนิ่ง อุตสาหกรรมยาสูบเนี่ยเปลี่ยน strategy หรือว่ากลยุทธ์ทุกวัน เราต้องการ มาตรการใหม่ๆที่ทำงานแล้วแก้ปัญหาได้ เพราะฉะนั้นต้องมีการคิด มาตรการใหม่ๆ มาตรการที่ทั่วโลกใช้กันเนี่ยก็เป็นมาตรการมาตรฐาน ซึ่งประเทศเราก็เอามาใช้ส่วนใหญ่แล้ว แต่ว่ามันก็เป็นมาตรการระดับประเทศซึ่งจะมีข้อจำกัดหลายอย่างนะคะ มันต้องการให้พื้นที่ทำงานที่มีนวัตกรรมด้วย ฉะนั้นสจย.ก็เลยสนับสนุนนะคะว่าพื้นที่ต้องมีนวัตกรรม แล้วก็เป็นแนวทางของสสส.ด้วยอยากจะสนับสนุนนวัตกรรม ทีนี้พอจะทำนวัตกรรมเนี่ยเราก็มาพบว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่านวัตกรรมมันดีไม่ดี ก็เลยคิดว่าจะต้องมีการประเมินผล งั้นการทำกรอบในการประเมินผลเนี่ยเพื่อจะให้เห็นว่าถ้าเราจะไปออกแบบนวัตกรรมใหม่ที่ดีเนี่ยมันควรจะมีองค์ประกอบหรือการคิด เหล่านี้ให้ครบถ้วนอย่างไร ก็เลยทำกรอบเป็นเรื่องของกรอบการประเมินขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะว่าเรียนรู้จากของเก่าแล้วไปพัฒนาของใหม่ได้ครบถ้วนมากขึ้นนะคะ สจย.ก็เลยร่วมกับอาจารย์ปิยะนะคะ ซึ่งอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งอาจารย์ทำเรื่องการประเมิน การสร้างเสริมสุขภาพของสสส.ว่ามีเขาเรียกผลตอบแทนทางสังคมเท่าไหร่ แล้วก็ชวนมาคุยแล้วมาดูกรอบด้วยกันนะคะ เพื่อจะให้ครอบคลุมมากแล้วก็เป็นระบบมากขึ้นนั้นงานประเมินต่อไปในอนาคตทุกอันควรจะคิดให้ครอบคลุมรอบด้าน แล้วก็ มีการประเมิน outcome คือผลลัพธ์เนี่ยแบบเปรียบเทียบด้วยนะคะ วิธีการคิดเนี่ยเราก็คิดมาจากกรอบเขาเรียกว่า SIP Model นะคะ ซึ่งจะต้องมองถึงเรื่องของบริบท นะคะ Content Context Content อะไรพวกนี้ค่ะ Context อันแรกก่อนเลยก็คือว่าเนื่องจากควบคุมยาสูบเนี่ยมันเป็นเรื่องทั้ง เมื่อกี้มีสุขภาพ มีการค้า มีการเมืองด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีเข้ามา เพราะว่ามันทำให้คนเข้าถึงสื่อต่างๆได้ง่ายขึ้น มันต้องมีการวิเคราะห์ตรงนี้ให้รอบด้านด้วย ถ้าเราจะขับเคลื่อนเรื่องนั้นๆในบริบทอะไรก็ตามนะคะ ถ้าเป็นบริบทประเทศ บริบทระหว่างประเทศเนี่ยการเมืองก็คนละแบบ ถ้าเป็นบริบทของพื้นที่ที่มีการปลูกยาสูบก็อีกบริบทหนึ่งนะคะ ดูเรื่องปัจจัยนำเข้านะคะ ว่าเราได้เอาอะไรเข้ามาบ้าง เช่นมีงบประมาณเท่าไหร่ มีการทบทวนต้นทุนทางสังคม ในพื้นที่ที่เราจะทำงาน ไหมนะคะ แล้วก็มีอะไรบ้าง เพื่อที่จะบอกได้ว่าโครงการนี้มันสำเร็จเพราะอะไร ไม่สำเร็จเพราะอะไร เสร็จแล้วก็จะเป็นดูเรื่องกระบวนการว่าเราใส่โครงการเราเนี่ยเราใส่อะไรเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปดูผลผลิต ว่าได้ทำตามกระบวนการนั้นไหม โครงการโดยส่วนใหญ่แล้วชอบ รายงานเฉพาะว่าได้จัดอบรมไปกี่คน มันไม่ไปสู่ผลลัพธ์ ซึ่งตอนนี้เนี่ยงานทุกงานของสสสเลยจะต้องคำนวณผลลัพธ์ให้ได้นะคะ งั้นทุกกิจกรรมเนี่ยควรจะไปให้ถึงผลลัพธ์ งั้นโครงการไม่ควรจะเป็นโครงการเชิงเดี่ยวละ มันเป็นคงเป็นโครงการเชิงพื้นที่ หรือโครงการที่ให้เกิดผลลัพธ์ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านพฤติกรรมสุขภาพด้วยนะคะ เสร็จแล้วพอได้ผลลัพธ์แล้วเนี่ย สจย.เนี่ยในฐานะที่เป็นศูนย์วิชาการเนี่ยก็หาวิธีคำนวณ เพื่อเอาผลลัพธ์เนี่ยมาคำนวณผลกระทบ ว่ามันไปเกิดการประหยัดของความสูญเสียด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยเท่าไหร่ ตัวนี้ก็มีตัวเลขมาให้เขาเรียกว่าสามารถแปลง ได้ง่ายขึ้นนะคะ เราก็ใช้ secondary data ของการศึกษาอื่นๆทางเศรษฐศาสตร์ ซึ่ง ในกระบวนการหรือระหว่างทางเนี่ย พยายามหาให้มีคนทำไว้ค่ะ ก็อันนี้เป็นกรอบคร่าวๆ ซึ่งในรายละเอียดก็เอกสารมีนะคะ ทีนี้ มาถึง วิธีการมองนิดหนึ่งว่า จากทฤษฎีนะคะ เวลา จะมาทำเรื่องของ การประเมินเนี่ย ก็ จะต้องมีขั้นตอนการทำนะคะ เขาบอกว่าการประเมินที่เขาเรียก ไม่ได้อิงกับผู้ใช้งานเนี่ย ก็จะไม่เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นเราจะประเมินอะไรเนี่ย เราก็ดูว่าเราจะประเมินไปสู่ การใช้งานในลักษณะแบบไหน จะ improve โปรแกรม คือจะพัฒนาโปรแกรมให้มันโครงการมัน มีคุณภาพดีขึ้น มีประสิทธิผลขึ้น หรือจะเป็นการประเมินของผู้ให้ทุนเพื่อตัดสินใจว่าจะให้ทุนต่อหรือไม่ให้ทุนต่อ หรือการจะเป็นประเมินเพื่อปรับเปลี่ยนนโยบายอย่างเงี้ยมันก็ต้องเอาผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยมาคุยว่าเราอยากจะประเมินเพื่ออะไร ไม่ใช่ว่าเราจะตั้งหน้าตั้งตาประเมินไปตามวิถีของการประเมิน แล้วไม่สนใจว่าคนใช้ประโยชน์จะใช้อะไรนะคะ ก็ต้องดู need ของโปรแกรมนะคะ เสร็จแล้วก็ดูว่า เราจะวัดโปรแกรม Theory เนี่ย ก็คือดูโครงการเนี่ยเขาต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไร process เป็นยังไง outcome เป็นยังไง input เป็นยังไง แล้วก็ดูต้นทุน แล้วก็ประสิทธิภาพของโครงการนะคะ นั้นในที่นี้เนี่ยเราก็จะดูเรื่องของเงินของโครงการที่ใส่เข้าไป กับ return ก็คือ ต้นทุนผลได้ ก็คือเป็นผลได้ของโครงการ ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะคะ ไม่ทราบว่ามีตุ๊กตา อะไรหรือเปล่านะคะ มันขยับอยู่เรื่อยนะคะ ค่ะ ทีนี้มาอันนี้คือเป็นสิ่งที่คุยกับคุณหมอปิยะไว้ว่าอยากให้ทำกรอบ ที่ครบถ้วนทุกอย่าง ในการมองการควบคุมยาสูบ อันนี้ก็ดัดแปลงมาจาก การประเมินระดับประเทศด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ทีนี้เราคิดว่าพื้นที่เนี่ยจะใช้งานเนี่ยเราก็เรียกว่าเป็นกรอบการประเมินระดับพื้นที่นะคะ กล่องที่1ก็คือเรื่องของปัจจัยนำเข้า ค่ะ ปัจจัยนำเข้าเนี่ยก็ต้องดูทรัพยากรนะคะ ว่างบประมาณโครงการนี้มีเท่าไหร่ แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ย ก็ต้องพิจารณาว่าในพื้นที่มีโครงการอื่นๆ ต้องขออนุญาตเดินไปห่างๆหน่อยได้ไหม ก็จะมีการบันทึกไว้แยกเป็นส่วนๆให้เห็นชัดเจนว่ามันมาจากโครงการใดบ้าง แล้วก็เป็นปริมาณเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่จะเน้นหรือ convert ให้ปรับเป็นรูปของเม็ดเงินนะคะ ปัจจัยนำเข้า ถ้าเป็นนักเศรษฐศาสตร์อาจจะบอกว่ามันจะมี in cash กับ in kind in cash ก็คือเป็นปัจจัยนำเข้าในรูปตัวเงิน in kind คือปัจจัยนำเข้าในรูปของ สิ่งที่ไม่ใช่ตัวเงิน อย่างเช่น มีการเอาคน มาช่วยงานอย่างเงี้ยก็นับเป็นเขาเรียก แรงงานต่อหัวต่อคน อาจจะเข้ามาคำนวณด้วยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราทำแบบ เป็นการประเมินคล้ายๆงบประมาณโครงการนำเข้าเราอาจจะไม่ได้เอาตัวนั้นมาคำนวณแต่ว่าต้องมีการบันทึกไว้นะคะ ส่วนที่2ก็จะเป็นเรื่องของ กระบวนการนะคะ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่ากิจกรรมของโครงการเนี่ยจะมีอะไรบ้าง ทำอะไรไปบ้างนะคะ แล้วก็มาตรการที่ใช้ในการควบคุม ยาสูบเนี่ยหรือการพัฒนาตัวมาตรการเนี่ยมาได้อย่างไร เกิดมาตรการอะไรบ้างนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่ดำเนินการเนี่ยจัดอบรมอะไร ทำกิจกรรมค่ายอะไรต้องอธิบายให้ละเอียด เพราะว่าเราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวอธิบายเหมือนกันว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแตกต่างจากไม่มีกิจกรรมเหล่านี้อย่างไรนะคะ โดยส่วนใหญ่เราก็จะพูดถึงนำเข้ากระบวนการแล้วก็ไปที่ผลลัพธ์เลยนะคะ ผลลัพธ์เนี่ยก็ ตอนนี้เราแปลงให้ง่ายขึ้นก็คือว่าเราอยากให้วัดถึงขั้นที่ว่าเป็นผลลัพธ์ต่อการเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมการบริโภคเลยนะคะ ว่ามีผู้เสพ ยาสูบเนี่ย พยายามเลิกเนี่ยเท่าไหร่กี่คน จากจำนวนคนที่เข้าโครงการนะคะ มีผู้เลิกเสพสำเร็จจากกี่คนจากคนที่เข้าโครงการนะคะเนี่ย มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ เพราะว่า สองที่เนี่ยทำเหมือนกัน แต่ว่าบริบทไม่เหมือนกันเนี่ยผลลัพธ์ก็ไม่เหมือนกัน บริบทที่ว่านั่นคือเรื่องอะไร เรื่องของระบบการจัดการการใช้ยาสูบนะคะ ว่าในจังหวัดนั้นมีเครือข่ายทางสังคมเนี่ย มากน้อยแค่ไหน เรามีเครือข่ายองค์กรงดเหล้าทำงานยังไง มี background มากี่ปี มีเครือข่ายด้านของวัฒนธรรมมามีส่วนร่วมด้วย มีเครือข่ายเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมไหม แล้วเราสร้างเครือข่ายควบคุมยาสูบมากน้อยแค่ไหน มีมหาลัยเข้ามาร่วมไหม มีสมาพันธ์เกิดขึ้นหรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทางงานควบคุมยาสูบเนี่ยมองว่าการสร้างเครือข่ายทางสังคมในการควบคุมยาสูบเนี่ย มีผลในการช่วยทำให้การขับเคลื่อนควบคุมยาสูบในจังหวัดนั้นเนี่ยเป็นไปได้สะดวกมากขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมีการจดและบันทึกไว้ แล้วเราถือว่าเป็น input ส่วนหนึ่งด้วย ก็คือว่าถ้าไปสร้างตรงนี้เพิ่มเนี่ยการควบคุมยาสูบในจังหวัดนั้นน่าจะประสบความสำเร็จได้ดี อันที่สองเรื่องนโยบายสาธารณะนะคะ ก็คือว่าในจังหวัดนั้นเนี่ยมีนโยบายสาธารณะ หรือถ้าเทียบทั้งประเทศเราเนี่ยประเทศเรามีนโยบายสาธารณะที่เข้มข้นแค่ไหนนะคะ ในปีนั้นมีการออกประกาศภาพคำเตือน ในปีนั้นมีการ ออกนโยบายทวงสิทธิ์ห้ามสูบ ในปีนั้นมีการออกภาษี อย่างเงี้ยจะมีผลกระทบต่อผลลัพธ์ทั้งหมดเลยต้องโน้ตไว้ แล้วซึ่งตัวนี้จะบอกว่าถ้าเราเปรียบเทียบผลงาน 2 ปี before after เกิดมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายสาธารณะในช่วงระหว่างกลางของโครงการของเราเนี่ย นั้นการเปรียบเทียบ before after ก็อาจจะใช้ไม่ได้ละ ต้องเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง 2 พื้นที่ เพราะว่าพื้นที่หนึ่งไม่มีโครงการเรา แต่มีนโยบายสาธารณะที่เปลี่ยนแปลงผลลัพธ์เขาก็จะมีคนเลิกบุหรี่เหมือนกัน อย่างโครงการเราใส่เงินเข้าไป ก็จะมีคนเลิกบุหรี่มากกว่า มากกว่าเท่าไหร่ก็เอาไปเขาเรียกไปทอนออกนะคะนั่นก็คือเรื่องของการหาตัวเปรียบเทียบแล้วก็หาว่าผลลัพธ์จริงๆของโครงการ อีกอันนึงก็คือเรื่องของนวัตกรรมของพื้นที่นะคะ พื้นที่มีนวัตกรรม อะไรบ้างเนี่ยในเรื่องควบคุมยาสูบเนี่ยก็จะเอามาเป็น ข้อมูล สำหรับที่จะ อธิบายว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เปลี่ยนแปลง หรือ สำเร็จได้มากกว่าอีกพื้นที่หนึ่งอย่างไรนะคะ ทีนี้ตอนที่เราออกแบบเนี่ย คน อาจารย์ที่มาถามเนี่ยเขาก็ถามว่า นวัตกรรมหรือรูปแบบที่เราทำงานเนี่ย มัน ทำไมเราทำต้องเยอะแต่ว่าในปีนั้นเนี่ยทำไมอัตราการบริโภคยาสูบไม่ลด คำอีกอธิบายอีกฝั่งนึงก็คือว่าฝั่งของระบบอุตสาหกรรมยาสูบล่ะคะ active มากไหมถ้าฝั่งอุตสาหกรรมยาสูบเนี่ยเขาเรียก รุกมากเนี่ย สิ่งที่เราทำในระบบ จัดการควบคุมยาสูบเนี่ยทำต้องเยอะสมมติว่าบวก5แต่อุตสาหกรรมยาสูบทำไปบวก10เราก็ติดลบไป5แล้ว ใช่ไหมคะอย่างนั้น ถ้าในความเป็นจริงก็คือว่าถ้าพื้นที่เปรียบเทียบเนี่ยไม่ได้ทำอะไร แล้วการบริโภคยาสูบสูงขึ้นหรือนักสูบหน้าใหม่สูงขึ้นตัวนี้ก็เป็นตัวบอกว่า ถ้าโครงการในพื้นที่เราไม่ทำอะไร อัตราการบริโภคยาสูบก็จะสูงขึ้นเหมือนกัน แล้วเรามีโครงการของเราเนี่ยเพื่อไปทาน ให้อัตราการบริโภคยาสูบเนี่ยมันคงที่หรือมันลดลงนะคะงั้นต้องคำนวณหรือคำนึงถึงระบบอุตสาหกรรมยาสูบที่เข้ามา ทำการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ของเราด้วย ทีนี้ถ้าเราไม่มีข้อมูล ก็ต้องเป็นข้อมูลของระดับประเทศนะคะที่จะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงของการควบคุมยาสูบในช่วงปีนั้นเป็นยังไง แล้วก็ดู2พื้นที่ ว่า2พื้นที่เนี่ย ไม่แตกต่างกันทางบริบทงั้น ผลลัพธ์น่าจะคล้ายๆกัน แล้วถ้าเกิดพื้นที่เรามีการลุกคืบของอุตสาหกรรมยาสูบเช่นมาทำ CSR ใน โรงเรียน ละแวกที่อยู่ในชุมชนนั้น กับอีก พื้นที่หนึ่งที่ไม่มี CSR เนี่ย อัตราการบริโภคยาสูบจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ดูเห็นว่าเรื่องของบริบทเนี่ยมีส่วนสำคัญ กับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงรอบปีหรือในช่วงรอบเวลาที่เท่ากันนะคะ นั้นพอได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วเนี่ยว่าเมื่อทอนกลุ่มเปรียบเทียบเรียบร้อยแล้วนะคะหักลบเรียบร้อยแล้วเนี่ยสมมติว่าได้มีคนเลิกบุหรี่มา10คนในหมู่บ้านนี้ในช่วง1ปีที่ผ่านมา เราก็จะคำนวณมาว่า10คนเนี่ยจะแปลงมาเป็น เขาเรียกคุณค่า ของผลลัพธ์ เท่าไหร่ ก็คือ แปลงออกมาเป็นว่าประหยัด ต้นทุน ของการสูญเสียจากการรักษาพยาบาลเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ถ้าดูจากในเอกสารในตารางเนี่ยเราโค้ดมาให้แล้วนะ ก็ต้นทุนคนหนึ่งเนี่ยก็จะประมาณ ผู้หญิงผู้ชายต่างกันนะคะ ในเอกสาร บทที่1เนี่ย หน้าที่2เลยนะคะ ต้นทุนที่ประหยัดได้ของผู้ชายเนี่ยประมาณ ถ้าป้องกันรายใหม่เนี่ย 158,000 บาทนะคะต่อคน นี่รายใหม่เลยนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย 85,000 บาทต่อคน เนาะ อย่างเงี้ยค่ะเราก็มีข้อมูล secondary data ให้นะคะ ก็ไปคำนวณได้ เสร็จแล้ว ในเชิงของผลกระทบ ต่อสังคมเนี่ยก็จะมีการคล้ายๆต้องเป็นเชิงคุณภาพนะคะในการสอบถามว่าสังคมเนี่ย อะไร ตอบรับ กับเรื่องนี้อย่างไรรวมทั้งผลกระทบต่อ รายได้เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ ซึ่งก็ต้องเป็นการคำนวณทางใช้ข้อมูล secondary data นะคะ หรือโครงการภาระโรคนะคะมีการคำนวณเรื่องของการเจ็บป่วยแล้วก็ตายอันเนื่องมาจากการใช้ยาสูบนะคะ เราก็มีตัวเลขมาว่าถ้า ทั้งปีเนี่ย ทั้งปี ประเทศไทยจะสูญเสียเท่าไหร่ ตัวเลขนั้นก็เป็นตัวบอกผลกระทบโดยรวม แต่โครงการ HITAP ซึ่งอยู่ในเอกสารหน้า2เนี่ย เป็นการคำนวณว่าต่อ1คนเนี่ยตลอดช่วงชีวิตเขาเนี่ยถ้าไม่สูบเนี่ยจะประหยัด ค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่ แล้วก็ ถ้าป้องกันได้คนอายุ 30 ถึง 40 ปีเนี่ยก็จะประหยัดได้ นะคะ เช่น อายุ 30 ปีเนี่ย ก็จะประหยัดได้มากกว่าอายุ 40 ปีเป็นต้นนะคะ ไปทำงานกับ ผู้ใหญ่บ้านกับตำบลอบต.แล้วเกิด มาตรการทางสังคม ของอบต.ออกมาเป็นข้อตกลงทางสังคมร่วมกันว่า ตำบลนี้เนี่ยจะร้านค้าในตำบลนี้จะไม่ขายบุหรี่ให้เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะลงสัตยาบันด้วยกัน บริเวณสถานที่ สาธารณะ วัด สถานที่ราชการในตำบลนี้จะเป็นเขตปลอดบุหรี่อย่างเงี้ยค่ะห้ามสูบบุหรี่ในวัด กฎหมายมีแล้วแต่ว่าบางทีในเชิงปฏิบัติมันต้องการ เขาเรียก สัญญา สัตยาบันนิดหนึ่ง หรือเช่น ไปทำให้อบต.มีข้อบัญญัติจัดทำโครงการช่วยเลิกบุหรี่ แบบ ติดต่อกัน 5 ปี อย่างนี้ก็คุ้มค่านะคะ กิจกรรมเหล่านั้น หรือเป็นเขาเรียก มีกิจกรรมที่ทำให้เกิดข้อตกลงร่วมกันว่า ร้านค้าจะไม่แสดงบุหรี่ณจุดขาย ไม่ขาย บุหรี่แยกมวนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อย่างนี้เป็นต้นก็จะเกิดมาตรการถาวรนั่นเองนะคะ